เฮ้ยงานเข้าครับท่านผู้ชม ไม่มีลูกกุ้งกิ้งแล้วทำไงดีครับโอ้โหตกปลาวันนี้ได้ลำบากยิ่งขึ้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอองานเข้า โอ้ เป็นลมแดด อยู่สูงเกิน เราต้องมีวิธีทางลัดในการกระโดดลงไปแบบรวดเร็ว เราจะไม่ต้องใช้ออกซิเจนตลอดกาล เยี่ยม เฮ้ยตั้งสติก็แค่เดินมากดตรงนี้แค่นั้นเองนะ <laughs> เดี๋ยวเด็กก็หาว่าผมควายพอดีให้ตายเถอะ แล้วก็มากดซ้ำๆนะครับ เมื่อออกซิเจนลงมาเรื่อยๆ เราแค่กด แบบย้ำๆ ความเดิมในตอนที่แล้วที่ตกปลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เออฉลาม สองพัน กว่าล้านเราเฟลจัดพอขายทีแม่งโดนลูดจนเหลือศูนย์บาทกันเลยทีเดียว ตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขาดทุนแบบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ มีที่ไหน <laughs> และรอบนี้นะครับเราจะใช้เบ็ดที่แพงกว่าเดิม นั่นก็คือ เออไม่ใช่มันแพง ไม่ใช่ราคาเบ็ดแพงนะเว้ย หมายถึงราคาที่ขายนะครับ คูณปลาอะไรเงี้ย และแถมท้องฟ้าเราก็จะเป็นออโรราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย และที่สำคัญเลยออโรราจะทำให้ ติด buff ออโรรามากยิ่งขึ้น หรือเปอร์เซ็นต์การติดมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม บอกคำเดียวว่า combo กับเบ็ดนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว เราจะ รวยเละขนาดไหนไปดู และที่สำคัญเลยก็คือเหยื่อที่ต้องใช้เนี่ย เราใช้ยืดหยุ่นอันมหาศาลมากๆ ไม่อย่างนั้นเราจะโดนปลา ทำเบ็ดแตกแบบกระจุย ใช่ เราต้องใช้ยืดหยุ่นเข้าไปด้วย เพราะว่าตอนนี้เราใช้ล่อไวอะนะ <laughs> ถ้าไม่มียืดหยุ่นเราไม่น่ารอดนะครับผม ปลามันจะดิ้นแบบดิ้นโคตรอะเออ และจุดตกที่จะทำให้เราแบบรวยเละ นั่นก็คือ ที่เดิมนะฮะ ไม่ใช่ข้างบนนะ ไม่ใช่ฉลามตรงนั้นเว้ย หมายถึงข้างล่างนะครับผม ใครที่จะตามหาเซิร์ฟออโรราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ ลองแชทเข้าไปในนี้ดูนะครับผม <laughs> เออ มันก็มีชื่อแปะให้อะเออ เอาละครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือถ้ำที่จะทำให้เรานั้นรวยเละแบบโคตรๆ และที่สำคัญเลยก็คือปลาในนี้มันมี mythic ถึงสองตัว และ ที่สำคัญกว่านั้น mythic ตัวไหนออกคือได้หมดแพงทั้งคู่นะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทำการ bet ออโรราและเซิร์ฟก็เป็นออโรราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบตกไปเรื่อยๆ คลิปนี้ใช้เวลาอัดประมาณ สองถึงสาม วันก็ว่าได้ มันแหงอยู่แล้วตกนานขนาดนี้ อาจจะข้ามอัปเดตไปบางอัปเดต ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่กดแล้ว ระวังจะโดนตุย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 เฮ้ย เอาล่ามาง่ายจังวะ และที่สำคัญเลยก็คือตรงเซิร์ฟเวอร์ออโรรานั่นเองนะครับผมมันก็จะคูณโชคให้ถึงหกเท่าและที่สำคัญกว่านั้นจะทำให้เบ็ดออโรราติด buff ออโรราง่ายยิ่งขึ้นไปอีกแบบนี้แหละครับเป็นการฟาร์มตังที่แรมแมวซัดๆกันเลยทีเดียวแต่เราก็ต้องตกไปเรื่อยๆจนกว่าออกซิเจนของเราจะหมดและก็ต้องว้าไปเติมเราไม่มีลูกกุ้งกิ้งให้กดเขย่ากลับบ้านแบบรวดเร็วได้อีกแล้ว เพราะว่ามันเอาออกไปแล้วยังไงล่ะครับแต่ mythic นี่แตกกระจุยกันเลยทีเดียวครับแต่เราจะข้ามแค่ตอนติดออโรราเท่านั้นเพื่อความมันแล้วกันนะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นคลิปนี้อาจจะยาวนานถึงแปดสิบชั่วโมงก็เป็นได้ เออคนดูอาจจะหลับในได้นะถ้าเป็นชม <laughs> ตกนานจัดกันเลยทีเดียว เราจะข้ามไปช่วงสำคัญ และที่สำคัญสุดๆแล้วกันนะครับผมแบบนี้ และแบบนี้เออเอาจริงๆผมก็กำลังหาแบบ ที่ตกที่มันดีอะนะที่ตกแบบคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยตกมุมไหนดีที่สุดและผมก็เจอกับมุมตกที่มันไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามัน มัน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 อะไรวะ <laughs> มันแอคดีที่สุดทุย ไม่ได้จะแอคจะตกปลา สนับสนุนโดยร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพเออแมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษเมื่อรู้ตัวว่าออกซิเจนของเรานั้นกำลังจะหมด เราก็แค่ กดวาร์ปกลับบ้านด้วยหอยนั่นเองนะครับผม และหลังจากนั้นก็แค่มาเติมออกซิเจนตรงนี้ แล้วก็กลับไปตกใหม่ แบบตึงๆเออโอ้ย มันเสียวสันหลังโอ้ และนี่แหละครับ คือการตกปลาแบบบ้าคลั่ง เพราะว่าเราต้องขึ้นลงลงอย่างนี้ไปนับครั้งไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว เออเฮ้ย ลงมาคนหายไปไหนหมดวะเหลือคนเดียว <laughs> และหลังจากนั้น เราก็ตกแบบบ้าคลั่งไปเลยครับ เมื่อตกเสร็จจนคุณก็คิดว่าคุณได้ออกซิเจนเหลือน้อยคุณก็แค่วาร์ปกลับไปแบบนี้เฮ้ย เฮ้ย แต่บางทีมันก็เหมือนมันมันจะบั๊กเปล่าวะบางทีมันก็เติมออกซิเจนให้เราเต็มแบบนี้เลยนะครับแบบงงๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะแต่เราก็มากดเติมอยู่ดีเออ และก็ลงไปตกใหม่ วนไปวนมาแบบซ้ำๆ ตกปลากันจนเปื่อยกันเลยทีเดียว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เบื่อครับ <laughs> ใช่แล้วครับผมเราก็ต้องแบบเออไปเล่นเกมอื่นบ้างนะสลับกันไปสลับกันมานะครับเฮ้ยโอ้โห จะลงแบบหลอดเท่ กลายเป็นเลท่อซะงั้นอะตายเลยมีคนแบบลงไวกว่าเราไงเออ ให้ตาย เราก็ทำการตกตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเมาส์คุณจะพังนั่นเองนะครับ บางทีคุณก็อาจจะตกเพลินแบบนี้และก็หิว mythic มากเกินไปจนไม่ได้ปล่อยมือ เออ เออแล้ว mythic กูเข้ากระเป๋าไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ และนี่คือสิ่งที่สำคัญในการจ่ายเพราะทุกอย่างมันจะหายไปจนคุณต้องมาต่างของใหม่ และที่สำคัญไปกว่านั้นออกซิเจนก็จะหลุดลอยไปหมดเลยจะต้องมาปั๊มออกซิเจนตรงนี้และหาของมาใส่ใหม่เหมือนเดิม โอ้ very good ไปเลยครับ <laughs> เฮ้ย what the <laughs> และหน้าตาตัวหายไปไหนด้วยเนี่ย และที่สำคัญเลยคืออัปเดตนี้ทำให้หน้าเราแดงขึ้นนะฮะ เยี่ยมไปเลยนี่คืออัปเดตใช่ไหม ให้ตายเถอะ <laughs> มันไม่มีแบบว่าการหนาวเหน็บอีกต่อไปมันมีแค่ความตายเท่านั้นแหละ เออ เฮ้ยลุงคิดไปเองว่ารู้สึกว่าออกซิเจนมันจะลดไวไปเปล่าวะ <laughs> อะไรวะให้ตายเถอะ เมื่อเราออกซิเจนใกล้หมดนะครับ มันก็จะมีอาการหน้าแดงแบบนี้ที่คุณไม่คาดคิด นั่นเอง ใช่แล้วครับหน้าของคุณจะแดงนะฮะนี่อัปเดตอีกแล้ว <laughs> บอกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะอัด เกินอัปเดตหลายอัปเดตก็ขออภัยด้วยเพราะการตกปลานี่มันนานจริงๆครับผมไม่สามารถที่ตกวันเดียวได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบเป๊ะปังเพราะผมไม่ไหวจริงนะฮะไม่อย่างนั้นจะต้องหนึ่งหกเก้าเรียกรถพยาบาลมาหาผมอย่างแน่นอน <laughs> หรือไม่คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ที่ผมจะลงทุย เอาง่ายคือตุยนะ <laughs> ตุยคาจอย What? เอาละครับท่านผู้ชมครับผมจะเอาปลาตัวนี้ไปขายแบบดูดันแต่เราจะไปประเมินราคาให้ดูก่อนนะครับว่าปลาตัวนี้มันแพงแค่ไหน หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่เกาะอัปเดตใหม่มันแพงกว่านะครับ เกาะเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะเกาะปริศนาหรือมันเข้ามาใหม่อ่ะเออคือมันยังไม่มีชื่อมันยังงงๆอยู่นะครับผมหรือเกาะที่จะเป็นเมืองแอตแลนตูดครั้งต่อไปเดี๋ยวเราไปดูและเปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆกันเลยดีกว่าครับผมว่าตรงไหน มันแพงกว่ากันกันแน่นะ แล้วไปดูแต่จริงๆเราก็จะทำคลิปตกตรงนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า เชี่ย ติดลบเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ mythic อะให้ตายเถอะตรงนี้ยัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม <laughs> นั่นมันยากนะเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนแต่ตรงนั้นมันอาจจะแพงกว่าก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ให้ตายเถอะนะแต่ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปประเมินราคาก่อนนะครับว่าตัวนี้มันจะราคาเท่าไหร่นะครับ และตัวอื่นๆล่ะ ก็ราคาเท่าไหร่เช่นกันเดี๋ยวเราจะเปรียบ ให้เห็นเป็นประจักษ์เลยครับผมเราตอนนี้แม่งเสยเกาะอะไรเสียเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ กว่าเรือนั้นจะเบาความเร็วลงแล้วเกือบจะขิดกันแล้วล่ะครับ มาถึงเวลาแล้วฮะ ที่เรา จะไปดูราคาปลาตัวนี้กันดีกว่าครับ แบบให้เห็นเป็นสายตาหรือว่า มันแพงขนาดไหนเนี่ย ขอดูราคาหน่อยสิแบบตึงๆ อู้ สี่หมื่นแปดพัน ครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าเกาะใหม่มันจะราคาเท่าไหร่แต่ตรงเนี้ยผมคิดว่าแพงที่สุดแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ และลูกกระจอกล่ะ อ่านี่คือปลาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยนี่มันติดบิ๊กนี่หว่าติดบิ๊กมันต้องแพงโคตรแน่เลยโง่โห หกหมื่นสี่ ให้ตายเถอะซาร่าอันนี้คือไม่ติดบิ๊กนะฮะ คือธรรมดาจัดจัดติดออโรราเฉยๆสี่หมื่นห้าพระเจ้า โอ้โหแต่ที่สำคัญเลยนะครับผม เกมมันจะต้มเราเว้ยมันจะต้มเล้งเรานะฮะให้เราทำการนะครับขายแบบเบาๆนี่เราจะปิดทั้งหมดและขายไปก่อนหนึ่งรอบใช่ไหม คือเราปิดขายทั้งหมดออกก่อนนะครับและเราก็ขายกิกกี้ในปลาให้หมด นะฮะไอเนี่ยมันเป็นแบบขายเขาเรียกว่าขายระดับตำนานอัตโนมัติ หรือขายระดับตำนานขึ้นไปอีกอัตโนมัติเขาเรียกว่า mythic นะฮะ mythic กับเขาเรียก mythic กับระดับอะไรอีกอันนึงวะเออช่างมันเถอะ <laughs> นั่นแหละเราจะทำการปิดทั้งหมดนะครับและก็วิ่งเข้าไปขาย กิกกี้ก่อนพอเราขายกิกกี้ก่อนปุ๊บเราก็ขายปลาเป็นอันดับขั้นลงมาครับปั๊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 บ และก็เหลือ mythic ไว้เป็นอันดับสุดท้ายและจังหวะนี้เรา จะ win นั่นเองนะครับผม <laughs> ขายปลาเป็นขั้นสูง นิ่งเลย นิ่งกิบไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่แมทโดนโด้แล้วนะ <laughs> ไม่นะ ไม่น่าจะโดนนะให้ตายเถอะ โดนโดไม่ไหวนะเว้ย โดนโดทุกรอบนี่ ไม่ว่าจะกรีเออ เออ ให้เจ็ดแสนห้าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่และ นะฮะ ขายตัวต่อไปนั่นก็คือ เราจะไม่ขายหมดนะครับผม อันนี้เราจะขายเป็นระดับอะไรดีวะ เดี๋ยวขอดู โรล่ากัน ดูดิ ขนาดตกมาแบบยับเยินเนี่ยครับ ออโรราก็ ปะปายนะฮะน้อยอยู่นะครับผมนี่แหละฮะ <laughs> ออโรรานะครับออโรราออโรราเฮ้ย น้อยอยู่นะ คืออันนั้นมันชื่อปลาเฉยนะครับปลามันชื่อออโรราไม่ใช่ออโรรานะครับท่านผู้ชม นี่เราจะขายแบบ คระคระนะครับผม อ่าเราจะขายเป็นปลาตรงนี้ด้วย และปลาตรงนี้โอเคแล้วก็เว้น ขายปลาอัตโนมัติ เขาเรียกว่าปลาแปลก หรือว่าขายตรงนี้ไปด้วยวะเฮ้ย จะขายหมดเลยไปดีวะ แต่เถอะก็คือมันมันล้างคลังจิ๋วไปแล้วไง อันนี้เราจะขายเป็นระดับ legend เฮ้ยเพิ่มก็ให้แต่เราจะเหลือ mythic ไว้โอเคไหม เราจะขาย mythic แบบรวดเดียวทีเดียวอีกทีหนึ่ง แบบหวานเจี๊ยบโอ้ หกแสนเจ็ดตอนนี้เรามีสามล้านหกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะขายแบบพุบ ยกเว้นตัวที่เราเก็บไว้แบบแรๆนะครับ เอามา มาเลยเดี๋ยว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 ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนี่หวะ <laughs> อย่างนี้มันขายไม่หมดนะเว้ยนี่ขายไปเลยขายขายโอเค เยี่ยมไป อ่าก่อนที่เราจะขายนะครับเราก็ขอดูหน้าตาปลากันสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะมีปลาแรๆหลุดมาแล้วเราจะไม่ขายนะครับ เฮ้ย มันก็มีปลาแปลกๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห ออโรราคือติดแบบห่างกันมากอะตรงนี้ติดอยู่สี่ตัวนะครับ <laughs> น้อยจัดเอาจริงมันอาจจะติดปลาอื่นนะครับติดปลา mythic อาจจะน้อยอยู่เพราะนี่คือระดับปลา mythic ที่มันติดออโรรายังไงล่ะครับ มันก็จะมีแบบ กระจุมกระจอมจุมจิมนิดๆหน่อยๆนะฮะ แบบปลาปลายเพราะว่าตัวนึงก็สี่หมื่นแล้วนะเว้ยไม่ใช่ถูกๆนะ โคตรแพงสองตัวนี่คือแบบแบบเกือบแสนเอาง่ายๆคือหนึ่งล้านน่าจะนิดแบบแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็ล้านหนึ่งแล้วอะเออ โอ้ดูดิเฮ้ย เชี่ย ตัวนี้ติดเปล่งประกายด้วยว่ะทุกคน ประกายแสงสีทองเชสตัวนี้มันจะราคาเท่าไหร่วะเนี่ยสองบัฟนะครับทุกคนครับ <gasps> สองบัฟทุกคนเอาละทุกคนครับปลาสองบัฟ เรามาดูราคากัน โอ้โห เกือบแสนครับทุกคนครับ เจ็ด หมื่นเก้า โอ้โห ราคามันดีอย่างนี้นี่เองขอแคปไว้ก่อนนะกันนะครับผม นี่ตัวราคาดีนะฮะกับท้องฟ้าออโรราตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้โห ต้องบอกคำเดียวว่าจุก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 เลยนะครับผมนี่สอง buff นะ เชี่ยโอเคเลยนะครับราคา เอาละครับทุกคนครับเราจะขาย mythic ทั้งหมดแบบอึ้งทึ่งเสียวไปเลย ว่ามันจะเท่าไหร่กันนะครับผมแต่ว่ามันติดออโรราน้อยอยู่นะคือ mythic พวก mythic ติดออโรราน้อยอยู่นะครับ ถ้าติดเยอะๆนี่ไม่อยากจะคิด มันจะตึงขนาดไหน โอ้ โห ห้าล้านสามแสน สามพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นล้านเลยพี่ รวมมามีเก้าล้านแล้วก็สิบล้านแล้ว <laughs> เชี่ยแพงจัด เชี่ยแพงจัดจริงๆครับตรงนี้ โอ้โห และคือปลาพวกนี้คือปลาล็อกไว้นะครับผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้ค่ายนะ เอาละครับทุกคนและนี่คือสิ่งที่หลายคนสงสัยนะครับว่าปลาตรงนี้มันแพงกว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันให้เห็นกับตากันเลยนะครับผมหลังอ่าวลอตลิสมันจะมีเกาะปริศนาที่มันงงๆอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่เราจะมาตกยี่สิบสี่ชั่วโมงใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม อี พี นี้ไม่ไหว โอ้มันแหลกแท้โอ้โห รู้แล้วทำไมแหลกไอ้เหี้ย ใส่ฟ้าฟาดกันอย่างนี้เลยล่ะครับพี่ เราจะทำการนะครับนั่งตกตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่านะครับปลา mythic จะติดออโรราและปลาระดับ legend จะติดออโรราเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มี mythic ตัวเดียวหรือเปล่า mythic เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะยังโหดเฮ็ดเค มาดูครับว่ามันแพงแค่ไหนนะฮะสำหรับ mythic ตรงนี้ โอ้ อะไรอ่ะนี่ legend นะ legendary หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับลูกพี่ <laughs> ไม่เป็นไรลองดูก่อนนะฮะ ว่าตรึงไหม แค่ระดับ legend นะครับก็ดึงเยอะกันเหนียวไส้แล้วครับน้องๆโอ้โห เดี๋ยวเราลองมาดูระดับ mythic กันดีกว่านะฮะเอ้าไม่ติดออโรราซะด้วยนะ อะไรกันนี่ แต่ติดสายฟ้ามานะครับทุกคนเพราะว่าโอ้สายฟ้ามันอยู่บนหัวแล้วนี่หว่าอาจจะทำให้ไอติดปั๊บสายฟ้า นะฮะ ดีขึ้นก็เป็นไปได้จากทางที่จะดี หรือเปล่า <laughs> หรือคิดไปคนเดียวอีกวะเนี่ยเอาละเราก็ทำการตกไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะติดออโรราแบบนี่อ้าวปลากิกี้บักฟัก <laughs> นึกว่าปลาเจ้าโหดปะโถเอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับปลากิกี้ติดออโรราก็ให้อภัยได้นะฮะ มา mythic จะติดออโรรามันน่าติดแป๊บเดียวแหละเพราะว่า ท้องฟ้าเราก็เป็นออโรราด้วยนะครับ ทำให้ buff มันติดง่ายแบบนี้ยังไงแล้ว เฮ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ legendary แน่นอนโอ้โห legendary ยังดิ้นขนาดนี้นะครับผม mythic จะขนาดไหน โอ้ใจเย็นครับลูกพี่ อย่าเพิ่งดิ้นนะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูราคานะครับตัวนี้ ว่ามันจะตึงอย่างที่เขาร่ำลือกันหรือไม่ หรือว่าเขา จะต้มผมต้มเล้งไอ้เหี้ยต้มเล้งมาแล้ว <laughs> โอ้ตกยากอยู่นะ มันลบหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ อือ จุกๆครับผมแต่ปลาสวยเอาเรื่องเลยนะครับผมจากรุ่นรายแล้ว ให้ตายเถอะเดี๋ยวเขาลากตัวนี้ไปก่อนนะอู้ ปลาสวยดีปลาสวยดีครับ เรายังเหลือเป้าหมายสุดท้ายของเราครับผม mythic นะฮะ มา จะได้ตอนไหน <laughs> ตกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนเรื่อยๆเอื่อยเอื่อยเอ้ย เรียบร้อยว่า mythic ติดออโรราครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับแบบจุๆให้เห็นสองลูกตาไปเลยนะครับผม ว่าปลาตรงไหนมันจะแพงกว่ากัน เชดเอาเรื่องเดี๋ยวเรามาตรงนี้แน่นอนนะฮะสำหรับยี่สิบสี่ชั่วโมงกับเกาะสายฟ้าฟาดอาถรรพ์บรรลัยกัน <laughs> เอาเรื่องไม่ตกไปก่อน เฮ้ยมันนิ่งอยู่นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เฮ้อแต่ว่า มันดึงช้ามากนะครับผมมาแล้วออโรรานะฮะ นี่ดึงไว้เลยครับโอ้โห ปลาสวยๆทั้งนั้นนะฮะบนนี้ บนนี้เยี่ยมไปเลยนะครับผม โอ้ very good boy เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปประเมินราคาดูกันครับผม ว่ามันจะแพงจัดอย่างที่เขาร่ำลือกันหรือไม่เขาบอกผมว่า ตกห้านาทีได้เป็นแสนจริงหรือเปล่าไปดู มาครับทุกคนครับ เรามาประเมินราคาปลาสุดตำนานกันดีกว่าและตรงนี้อีเวนต์ยังไม่ได้เออมันยังไม่เปิดโอเคช่างมัน <laughs> เรามีหน้าที่ไปที่ปลาตัวนี้เท่านั้นครับทุกคน very good เลย มา เท่าไหร่ครับ ระดับ mythic ออโรรากับปลาใหม่สุดตริง ดูสิเดี๋ยวมันจะแพงอย่างที่เขาล่ำลือหรือไม่ เปิดเลย สามหมื่นปะโถเอ้ยอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนี่หว่าให้ตายเถอะไหนอีกปลาหนึ่งครับ ดูสิ หมื่นหก โอ้โห ก็คือตอนนี้นะครับสรุปแล้วปลาบนเขาของเราก็ยังแพงกว่านะครับ บนเขาที่ไม่ใช่เรานะนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็จะทำคลิปตกตรงนี้ให้ดูนะครับว่า จะได้ตังค์เท่าไหร่นะ กิจกรรมกันได้ที่หน้า เฟซบุ๊ค น้องจินดูดนมดมชานะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นแบบยังไม่หมดเวลานะครับคนเล่นมันน้อย <laughs> มาเล่นกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมแจกงูยักษ์เฮ้ยมังกรยักษ์นะครับก็จะอยู่หน้าเฟซติดตามกันได้เลย